สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ เดินถึงชั้นห้าแล้วนะคะทุกคน มากับหลานสองคนนะคะ มากับหลานสองคน
นี่มันไม่ใช่ชั้นห้า
ชั้นห้านี่ชั้นห้า ใช่ ไม่ใช่ได้ยังไง อันนี้ชั้นห้าแล้วนะคะนี่น้ำตกเป็นน้ำตกเรียบๆนะคะ แต่ จากชั้นสี่มาชั้นห้าก็สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบเมตรนะคะทุกคน ก็ไกลพอสมควรค่ะเกือบครึ่งกิโลนะคะเกือบครึ่งกิโล เขาก็จะทำตำทางให้ดีอยู่นะคะทุกคน นี่นะคะตำทางที่มานะคะ ก็เป็นแป๊บน้ำ นะคะทุกคน นี่ค่ะก็ มีคนเล่นน้ำตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน ก็สวยอยู่ค่ะ สวยอยู่นะคะ ยายก็เก็บภาพไปเรื่อย ก็นี่ไงมันก็ถึงแล้วไง
ระยะเท่ากันปะ
ฮะ
ระยะเท่ากันนะ
เขาน่าจะมีน้ำขายข้างบนเนาะ
ถ้ามีที่สูงไม่ไหวแล้ว
ซื้อ ซื้อกิน ซื้อดื่ม นี่นะคะทุกคน ก็จะเป็นน้ำตกที่น้ำตกนี่ไม่ลึกนะคะจะเป็นน้ำตกยาวๆ เขาก็จะเล่นกัน
ฝรั่งเยอะ
ฝรั่งเยอะ หลานบอกว่าฝรั่งเยอะ ยายฝรั่งเยอะ เพราะว่าเขาชอบเดินนะคะฝรั่งชอบเดิน คนไทยเราหลายคนที่ขึ้นมาแต่ขึ้นมาไม่ถึงนะคะ เพราะว่า มันไกลนะคะ เขาไม่ชอบความลำบาก แต่เรานี่ชอบความลำบาก ความลำบากในธรรมชาตินะคะทุกคน ธรรมชาติค่ะ น้ำใสน่าเล่นนะคะ มาถ่ายตรงที่ไม่มีคนนะคะตรงนี้เขาเล่นน้ำกัน ร้านตัวน้อยก็ไปแล้วนะคะ แอดหน้ามืดไหมเนี่ย นี่นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็น นี้นะคะทุกคน น้ำน่าเล่นมากค่ะ เดินร้อนๆอย่างนี้ลงแช่น้ำเย็นๆเนาะ คงสบาย บรรยากาศนะคะ สวยงามนะคะทุกคน ต้นไม้นะคะ นี่นะคะน้ำ น้ำน่าอาบมากค่ะทุกคนใสแนวเลย น้ำน่าอาบมากค่ะ ไปค่ะขึ้นบันไดนะคะ ไปต่อค่ะพี่ๆเพื่อนๆ
C'est pas depuis le début.
ภูเขานะคะสูงมากค่ะทุกคน ภูเขานะคะ นะคะโอ้ ตรงนี้น่าเล่นมากค่ะทุกคน น้ำใสมาก ตกไหลน้อยๆไม่มีคนนะคะ แต่น่ากลัวแอดกลัวแบบ ใต้ก้อนหินอะไรงั้นอะ กลัวมีงู กลัวมาก ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่นะคะ จะเป็นแบบเอ่อ ไม่นั่นนะคะไม่ลึกค่ะ เป็นน้ำตกเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้เป็นน้ำตกเรื่อยๆนะคะทุกคน นี่ค่ะ เป็นน้ำตกเรื่อยๆนะคะ นะคะทุกคน น่าเที่ยวน่าเล่นค่ะทุกคนนี่นะคะ โน่นนะคะไปโน่นขึ้นไปโน่นแล้วก็ตามน้ำตกไปนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ไม่รู้หลานสาวตัวน้อยไปทางไหนแล้วค่ะเขาเดินไปก่อน ไปค่ะทุกคน เดินไปกับแอดนะคะ ชมด้วยกันนะคะทุกคน โอ้ยต้นไม้ใหญ่มากค่ะพี่ๆเพื่อนๆ สาธุสาธุ สาธุ ใหญ่มากเลยค่ะ เป็นต้นไม้ที่ใหญ่มากนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ใหญ่มากนะคะ อันนี้ต้นตะเคียนหรือเปล่าคะมี ชีสด้วยนะคะ ก็ขอให้ปกปักรักษาคุ้มครองลูก คุ้มครองหลานนะคะเดินทางปลอดภัย ไปค่ะ ไกลนะคะไกลนะคะไกลนะคะทุกคน แต่พาหลานมาเที่ยวแล้วก็พาหลานขึ้นมาค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะไม่มีคนเล่นนะคะ ก็จะเล่นอยู่ข้างล่าง อ๋อตรงนี้เขาเล่นอยู่ข้างบนนี่นะคะ หลานสาวอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะคะเนี่ย นี่นะคะเป็นที่เล่นเล็กๆนะคะทุกคน ต้นไม้ใหญ่มากค่ะพี่ๆเพื่อนๆต้นไม้ใหญ่มากนะคะ ระวังตกเด้อไผ่เดินไม่มองนี่ อันนี้ก็เป็นเบอร์นะคะทุกคน นะคะ สวยงามค่ะ ดูใบไม้นะคะใบไม้อ่อนสวยค่ะ สวยมาก นะคะ สาธุเด้อขอให้ลูกถูกหวย รางวัลที่หนึ่ง ไปค่ะทุกคน โอ้แอดนั้นขอลงคลิปก่อนนะคะพี่ๆเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone for watching my video please สวัสดีค่ะ